สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิตซู เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะรถนะคะสวยๆแบบนี้ขายดีที่สุดนะคะในเรือเจ็ดที่นั่งแล้วนะคะตอนนี้
อ่าใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ เป็นตัว Xpander GT โมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ใช่แล้วค่ะ สีดำสวยๆแบบนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เราก็ตัวใหม่อย่างนี้จัดเต็มกันอีกแล้วนะครับ
ใช
โปรคัน่นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถึงจะเป็นตัวใหม่นะคะ เราก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
โอ้โหศูนย์บาทไปเลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายอื่นไหมครับเนี่ย
ใช่ ไม่มีค่ะ
โอ้โหไม่มีเลยนะครับ ก็คือลูกค้าวันนี้มารับรถนี่พกมาตัวเปล่าเลยนะ
มาตัวเปล่านะคะ เดี๋ยวอาจจะเล่นเกมชิงเงินรางวัลกลับบ้านด้วยซ้ำเนาะ
โอ้โหนะครับ
โอ้โหคุ้มมากๆ
แล้วไม่ได้ไปแค่รถเปล่าๆด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นอย่างที่เห็นเลยแต่งให้สวยๆทั้งคันด้วย
ใช่ เป็นชุดแต่งตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะ เป็นของ Nexter นะคะ
อ่า
ตัวนี้ ไฟ Daylight แล้วนะคะ ก็ยังมีด้านข้างเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นท่อแบบสวยๆ แล้วยังมีสปอยเลอร์เพิ่มให้ด้วยนะคะ
โอ้มีสปอยเลอร์ด้วยปกติจะมีแค่สเกิร์ตนะครับ อันนี้มีทั้งสเกิร์ตและสปอยเลอร์ด้วยนะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
โอ้โห
ดูแบบดูดี ดูแบบเท่คมๆแบบนี้ และยังมีตัวโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าโครเมียมแบบนี้ให้ด้วยค่ะ
อ่า อ่ามันก็ตัดกับสีดำเลยนะครับ โครเมียมขึ้นเด่นๆให้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้
ฟิล์มรอบคันก็เป็นเซรามิกอย่างดีนะคะ
อ่า อ่านะครับ
กันสาดข้างอืม
โอ้โหครบถ้วนนะครับ
ค่ะ ข้างในเนี่ยก็มีทั้งพรมแท้เนาะ และยังใส่ตัวเป็นอ่าชุดผ้ายางเข้ารูป ชุดพรมกระดุมนะคะเข้ารูปให้ด้วย
อ่ามี พรมกระดุมด้วยนะครับ แล้วก็เบ้ามือ
เบ้ามือก็เป็นของแท้มิซูให้เลยนะคะ
โอ้โหนี่ฟรี
มันจะเป็น Kevlar สวยๆ ดูแบบหรูหรา
อันนี้คืออยู่ในเรทฟรีดาวเลยนะครับ
ใช่ ฟรีดาวน์ของเราก็ผ่อนไม่แพงนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทค่ะ
โอ้คุ้มสุดๆเลยนะครับ แล้วได้เป็นออปชั่นแบบตัวใหม่ล่าสุดด้วยเนาะที่ไฟได้มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ เป็นแบบตัว T-shape นะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ไฟท้ายด้วยนะคะ
อ่า อ่าแล้วก็ไฟตัวไฟหวีนี้ก็มาในสไตล์ใหม่นะครับที่ให้เห็นตัวเขี้ยวนะเขี้ยวไฟนะครับ
เป็นแบบ อ่า ใช่แล้ว
ชัดขึ้นนะล้อก็ใหญ่ขึ้น นะครับ เป็นไซส์ขนาด
ใช่ค่ะ สิบเจ็ด นิ้ว
สิบเจ็ด นิ้วนะครับความสูงเลยเพิ่มขึ้นมาเนาะอีกวันเท่าไหร่นะ
ความสูง อ่า ก็คือเพิ่มความแบบตะลุยได้มากขึ้นแม้ว่าจะเป็นรถที่ใช้งานในเมืองด้วยนะคะ
ใช่ อ่านะครับสูงขึ้นมาประมาณสองร้อยสิบห้าเซนเอ้ย
ค่ะ แถมยังมีพื้นที่ใช้สอยเต็มที่
อ่าใช่
เบาะก็เป็นฮีทการ์ดสะท้อนความร้อน
โอ้โห
โอ้โห แล้วก็ยังมีการเก็บเสียงภายในเพิ่มมากขึ้น
มาคุ้มค่า เกียร์ด้วยนะ
อืม
ตัวนี้ให้เกียร์ใหม่นะครับ
ใช่ เป็น ซี วี ที นะคะ พร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับระบบออโต้โฮให้ด้วย
อ่า โอ้โหขับในเมืองนี่สบายอ่ะแบบเหยียบเบรกแล้วแบบสามารถปล่อยได้เลยอ่ะโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ใหม่อ่ะ
ก็คืออยากได้เลย <laughs> ใช่
นะครับรวมถึงพวงมาลัยนี่จัดมาใหม่ระบบแอร์นี่ก็ปรับใหม่เป็น
เนาะ
Max Cool Air นะครับ
เย็นเร็วทันใจใช่แล้ว
โอ้โหคือคุ้มสุดนะแล้วก็อย่างที่บอกโปรเริ่มต้นนะฟรีดาวน์นะลูกค้าทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นพนักงานบริษัทปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามีเครดิตการผ่อนชำระที่ดีมาอย่างน้อยหนึ่งปี
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ผ่อนบัตรเครดิตได้หมดเลยนะคะ กับโปรนี้
อ๋อก็เลยสามารถใช้โปรนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็ไม่ยากไม่ยากนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เราก็เดี๋ยวรอลูกค้านะคะ เตรียมมารับรถแล้วเนาะ มีน้องหมีรอเตรียมเซอร์ไพรส์แล้วก็จะมีเกมให้เล่นด้วยค่ะ
อ่า อ่างั้นเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ